สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำรถที่สามารถวิ่งถึง 170 กิโลเมตรได้แบบสบายๆ โดยที่ท่านผู้ชมสามารถจับต้องได้ เพราะว่ามันมีราคาเพียง 50,000 บาทนะฮะมันคือรถอะไรกันบ้าง เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราไปติดตามกันเลยแล้วกันนะครับไปดูกันเลย
การ modify เปลี่ยนแปลง ที่จะ
สำหรับในคลิปนี้นะครับผมอาจจะตั้งชื่อคลิปที่มันเวอร์ไปนิดนึงนะครับแต่ว่าที่ผมอยากจะมาทำคลิปนี้เพราะว่าในเงิน 50,000 ถึง 100,000 บาทเนี่ยเราสามารถเป็นเจ้าของรถได้ หลากหลายรุ่นมากๆนะครับแต่ว่ารถที่ผมจะแนะนำนี้ก็คือรถมือสองนะครับเหตุผลที่ผมแนะนำรถมือสองเพราะว่าจริงๆแล้วรถมือสองเนี่ยถ้าเราเลือกคันดีๆเนี่ยมันก็จะมีราคาที่ถูกกว่ามือหนึ่งค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับซึ่งประสิทธิภาพของรถมือสองเองก็ไม่ต่างจากรถใหม่เท่าไหร่นักนะครับถ้าเกิดเราได้รถจากคนที่ดูแลดีนะแต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณรูปภาพทั้งหมดที่ผมจะเอามาใช้ในคลิปนี้นะครับจากหจก.กันเองเจริญยนต์นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองสกลนครนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูรถรุ่นต่างๆได้ในเพจของทางร้านเลยนะครับชื่อว่าหจก.กันเองเจริญยนต์นะครับก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่ากันเองเจริญยนต์นะครับมันก็น่าจะขึ้นมาแล้วนะฮะก็จะมีรถมือสองเยอะแยะมากมายไปเลยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะเอาคาร์ด300เท่านั้นนะครับ ทีนี้รถที่มีราคา 50,000 ถึง 100,000 บาทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถในคลาส300นะครับซึ่งผมเองผมเป็นคนหนึ่งที่ผมใช้รถในคลาสนี้อยู่นะครับอย่าง CRF 250 Rally เองก็ใช้ พิกัดของเครื่องยนต์ 250 cc แต่ก็ไม่เป็นไรผมขอจัดอยู่ใน 250 ถึง 300 เนาะจริงๆก็รวม 400 ด้วยก็ได้ซึ่งตอนนี้มันมีหลายรุ่นมากๆในพิกัด 300 cc เนี่ยถึงจะเป็นรถเก่าแต่ผมคิดว่ามันยังเก่าอยู่โอเค <laughs> พูดมาเยอะแล้วนะฮะแล้วผมพาไปดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันมีรถอะไรกันบ้างเนาะรถรุ่นแรกนะครับที่มี ราคาอยู่ราวๆสัก 50,000 บาทนะฮะที่ผม ชอบนะครับมาตั้งนานแล้วนะครับจริงๆรถรุ่นนี้เป็นรถที่ผมชอบตั้งแต่ก่อนจะออก CBR 150 ด้วยซ้ำ นะครับนั่นก็คือรถ CBR 250 นะครับ CBR 250 ตัว ABS นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่เป็นสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็น 300 นะครับ ใน CBR 250 เองก็เป็นรถที่ใช้งานได้ดีนะใช้เครื่องยนต์เดียวกันกับ CRF 250 Rally นี่แหละนะฮะผมก็ใช้งานมา 2 ปีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะวิ่งไป 30,000 กว่ากิโล ใน CBR 250 เองผมว่ามันก็เหมือนกันนะครับอะไรหลายๆอย่าง ไม่ใช่ว่าเอาจาก CRF ไปใส่หรอก ที่จริงนะของ CRF นะเอาของ CBR 250 มาใส่ได้นะครับ ซึ่งผมก็รู้ราคาดีว่าราคาอะไหล่มันหาได้ง่ายนะครับ ส่วนในเรื่องของความแรงนะครับ ก็สามารถวิ่งได้ถึง 160 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว ราคามันก็อยู่ประมาณ 50,000 ถึง 70,000 ก็แล้วแต่สภาพนะครับ ก็ถูกกว่า 50,000 ก็มีนะ แต่ว่ามันอาจจะช้ำหน่อยนะครับ ก็ต้องดูกันนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ก็ออกมาค่อนข้างจะนานแล้วนะฮะ แต่ผมเชื่อว่ามันยังมีรถอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่เจ้าของเดิมใช้งานอย่างทนุถนอมนะครับ รถรุ่นนี้ข้อดีก็คือเป็นของ Honda นะครับ ซึ่งข้อดีของ Honda ก็คืออะไหล่ราคาถูกแล้วก็หาได้ง่ายมากนะครับ เหตุผลของการหาอะไหล่ง่ายของ Honda ก็คือว่ามันสามารถใช้อะไหล่ร่วมกันกับหลายๆรุ่นของรถ Honda ได้นะครับ โอเคครับสำหรับรุ่นแรกนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ CBR 250 นะฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีผลิตแล้วนะฮะ ก็มีรถ 300 ขึ้นมาผลิตแทน แล้วก็มี CB 300R นะครับ ซึ่งก็จะเป็นออปชันที่แตกต่างกันออกไปเลย เป็น Upside Down เป็นล้ออีกแบบหนึ่งเป็นเบรกอีกแบบหนึ่งนะครับ swing arm อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าในอีกไม่นานก็จะมี CBR 300R ในลักษณะคล้ายๆกับ CB 300R ออกมาเช่นกันนะครับ ก็รอดูกันออกต่อไปนะครับ แต่ว่าในราคามือหนึ่งก็จะอยู่ราวๆสัก140,000 150,000นะครับ ถ้ามือสอง มันก็อยู่ราวๆสัก50,000ถึง70,000นะครับ โดยประมาณเนาะ โอเค เรามาดูคันต่อไปนะครับ และต่อไปก็อยู่ในคลาส 300 ของ Honda เช่นกันนะครับ ก็คือ CB นะฮะ CB 300 นะครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับ ส่วนในรูปโฉมรูปทรงเนี่ยผมว่ามันสวยนะ แล้วก็สามารถเอาไปแต่งเป็น touring ได้นะครับ สามารถทำแฮนด์ที่สูงขึ้นมาได้ ติด shield ได้ ติดปี๊บได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่เอาไปจะจินตนาการต่อยอดนะครับ สามารถออกทริปได้สบายๆนะครับ 200 300 เนี่ยไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยยืนพื้นที่100 110 ผมว่าเป็นความเร็วที่เหมาะในการเดินทางที่สุดแล้วนะฮะ สำหรับในบางเส้นทางที่เราไม่เคยไป ผมแนะนำว่าวิ่งแค่100เดียวก็พอนะครับสำหรับเส้นทางไหนที่ไป จนชินทางแล้วเนาะเราสามารถรู้ได้แล้วว่าถนนตรงไหนเป็นยังไงก็มันสามารถทำความเร็วขึ้นไปได้ถึง 120 130 ได้นะครับพวกนี้เนาะ ซึ่งถ้าไปทำ touring เนี่ยมันก็จะดีกว่า CRF ตรงที่ว่าระบบช่วงล่างเขารองรับที่ความเร็วสูงได้นะส่วน CRF เองเนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นรถ Enduro เนาะกับการทำความเร็วสูงๆนะครับบนทางลาดยางอาจจะสู้พวกนี้ไม่ได้ จริงๆคือสู้พวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับอย่างรถผมเองเนี่ยอย่าง CRF เองก็สามารถทำความเร็วได้ถึง 140 นะครับแต่ว่าช่วงล่างมันไม่ให้นะฮะผมก็ขี่ได้แค่ 120 นะฮะคงไม่มีอะไรแตกต่างจาก CBR 250 นะครับตัวหลายๆอย่างก็ยังใช้ด้วยกันได้อยู่นะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนจากสปอร์ตเป็น naked แค่นั้นเองนะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะฮะ นี่นะครับพระเอกของเราอีกคันหนึ่งนะครับก็คือ Yamaha R3 นะครับ R3 เนี่ยผมชอบตรงที่มันเป็นเครื่องยนต์2สูบนะครับเขาก็จะให้ CC ที่มากกว่าชาวบ้านเขานะครับก็คือ320 cc นะฮะ R3 เนี่ยออกมาที่แรกราคาจะอยู่ราวๆ 185,000 นะครับณปัจจุบันนะครับราคาจะอยู่ที่ราวๆ 80,000 ถึงไม่เกิน 100,000 นะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะเกินแสนก็มีนะครับแต่ R3 ก็ออกมา2 generation แล้วนะครับก็จะมี รุ่นตัวใหม่ กับตัวโฉมแรกนะฮะ โฉมแรกเนี่ยราคาก็จะต่ำลงมานะครับก็ไม่เกินแสนนะครับก็จะอยู่ราวๆสัก 70,000 80,000 นะครับนะ ส่วนโฉมใหม่เนี่ยก็ยังมีราคาแสนอัพอยู่นะครับแต่ว่าโฉมใหม่กับโฉมแรกนะฮะก็จะมีความแตกต่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของโช้คอัพในเรื่องของเรือนไมล์ในเรื่องของดีไซน์นะฮะหลายๆอย่างแตกต่างกันแล้วก็ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือขนาดของตัวรถนะครับมันมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะฮะขนาดมันใหญ่กว่า CBR 150 นิดนึงนะครับแต่เครื่องยนต์เขาให้มาถึง320ข้อดีของรถที่มีขนาดไม่ใหญ่ก็คือมันควบคุมง่ายนะครับมันคล่องตัวเนาะมันใช้งานได้ในชีวิตประจำวันได้สะดวก ส่วนรถ2สูบเนี่ยข้อดีก็คือที่ความเร็วสัก100หรือ120เนี่ยมันทำได้ smooth นะครับแล้วก็มีพละกำลังในช่วงรอบปลายเนาะจำนวน ลูกสูบยิ่งมากนะฮะก็จะยิ่งได้เปรียบในเรื่องของแรงม้านะฮะแล้วก็พูดถึงในเรื่องของอะไหล่นะครับของ Yamaha เองก็ ไม่ได้หายากอะไรนะครับแต่ก็บางอย่างนะครับบางอย่างเราอาจจะต้องมีการสั่งการรอกันบ้างนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าฐานการผลิตหลักของ Yamaha ของภูมิภาคเรานะครับก็จะอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าอะไหล่ทุกวันนี้ยังผลิตที่ไทยหรืออินโดนะครับแต่ก็หลังๆมาก็ หลายๆชิ้นส่วนนะครับ รวมถึงรถบางรุ่นนะครับก็นำเข้าจากอินโดนีเซียทั้งคันเลย นะฮะเพราะว่าฐานการผลิตใหญ่ของ Yamaha เขาอยู่กันที่นั่นนะครับ ขั้นต่อมานะครับก็คือ MT-03 นั่นเองMaster of Torque เนาะ MT นะฮะ03 คันนี้ผมเคยมีพี่ชายที่สนิทกันนะครับ ตอนที่ผมยังอยู่อุดรธานีแกใช้ MT-03 นะผมก็ได้มีโอกาสสัมผัสอยู่ค่อนข้างจะบ่อยเนาะยังเป็นรถที่ผมประทับใจมากนะครับ MT-03 ชอบที่แรงบิดมันเยอะนะครับเยอะวิ่งแป๊บเดียวนะครับ100เนี่ยก็คือ0ถึง100ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นรถ naked เนาะถ้าเกิดเราขี่เร็วนะฮะมันก็จะหน้าเบาๆหน้าส่ายนะฮะ ความเร็วสักเกิน140นี่น่าจะเริ่มส่ายนะฮะน่ากลัวพูดง่ายๆแต่ว่าก็เป็นรถนอกกระแสอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะผมก็แปลกใจนะว่ามันเป็นรถที่ดีรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าคนอาจจะนิยมน้อยนะครับ แต่ว่าข้อดีของการนิยมน้อยก็คือทำให้ราคามือสองมันราคาต่ำมากนะครับมันก็จะมีราคาราวๆสัก 60,000 ไปปลายๆนะครับ ไปจนไม่ถึงแสนนะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถที่ไม่ถึงแสนนะฮะ ทั้งๆที่เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับ R3 นะครับ แต่ว่าราคามือสองร่วงเยอะมากนะครับ รถใหม่ออกห้างตอนนี้น่าจะอยู่ราวๆสัก179,000นะครับ หรือว่า180,000ประมาณนั้นนะครับ อันนี้จากใจจริงๆเลยนะครับ เคยสัมผัสมาแล้วก็คือชอบนะครับ ชอบ ถ้าเกิดขี่ในชีวิตประจำวันก็เป็นรถ naked เนาะมันก็นั่งสบายนะครับ แล้วก็เลี้ยวง่ายนะฮะ อัตราเร่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ คนซ้อนก็ได้นั่งสบายด้วยนะครับ ผมมองว่าก็เป็นรถน่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับ ส่วนรูปลักษณ์หน้าตาบางคนอาจจะมองว่ามันเหมือนรถ ธรรมดาธรรมดาไปนะครับ ก็นานาจิตตังนะครับในเรื่องของหน้าตาเนาะ แถมให้อีกนิดนึงนะครับ ไม่ใช่แค่ 03 นะฮะ MT-07 ก็เช่นกันนะครับ รถในพิกัด 700 cc แต่ว่าราคามือ 2 ถูกมากนะครับ อยู่ราวๆสักแสนต้นๆ แค่นั้นเองนะครับ ก็ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไหวนะ <laughs> ก็ขยับขึ้นไปก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับ MT-07 นะครับนะ เป็น 2 สูบเหมือนกันกับ 03 นะ แต่ว่าการวางข้อเหวี่ยงจะเป็น 270 องศานะครับ เสียงยังกับ Ducati เลยนะฮะ ฟังมาแล้วกับหูชอบมากนะครับ แต่ยังไม่เคยขี่นะ เห็นแต่เขาบอกว่ามัน torque หนัก torque หนัก ยังไม่เคยลอง ต่อมานะครับก็มาค่ายเขียวนะครับ ก็คือ kawsaki เนาะ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ Z250 นะครับZ250 โฉมแรกเนาะ ราคาต่ำมากนะครับ อยู่ที่ 50,000 กว่าบาทจนถึง 70,000 นะครับ ก็แล้วแต่สภาพด้วยนะฮะ Z250 มันมีหลายปีนะครับ จนณถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมี Z250 ออกห้างก็ยังมีนะครับ Z250 ออกห้างณปัจจุบันราคาน่าจะอยู่ราวๆสัก150,000 บาทนะครับ ผมจำตัวเลขกลมๆไม่ได้นะฮะ แต่พอมันเป็นมือ 2 ก็ตามสภาพนะครับ 50,000 ถึง 100,000 นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีหลายอย่างก็จะถูกตัดทอนไปจาก Z300 นะ จริงๆไม่ใช่ตัดทอนหรอก มันออกมาเป็น Z250 แล้วก็ 300 เขาก็เติมใส่เข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือ Kawasaki Z300 นะครับ ซึ่ง Z300 นี่ก็จะได้เปรียบในเรื่องของ Slipper Clutch นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ABS นะครับที่เพิ่มเข้ามาเนาะ ส่วนราคานะครับก็ไม่ถึงแสนนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะครับ แน่นอนรถ naked ขี่ง่ายนะครับคล่องตัวขี่ได้สบายนะครับ แล้วก็ขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ควบคุมง่าย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ แน่นอนนะครับพอพูดถึง Z300 ก็ต้องพูดถึง Ninja 300 นะฮะ ไอ้คันนี้เป็นรถในฝันของผมอีกคันหนึ่งเลยนะ Ninja 300 นะครับ สีเขียวขาว ผมชอบมากเลยเมื่อก่อนนะผมอยากได้ไอ้รุ่นนี้มากๆ แต่ว่าด้วยกำลังที่ไม่ถึงนะตอนนั้นผมก็เลยจำเป็นต้องไปออก CBR 150 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นรถในฝันอยู่เหมือนกันนะฮะไม่แน่นะครับ รถคันนี้ถ้าเกิดผมมีจังหวะโอกาสดีๆ ผมอาจจะซื้อมาเก็บไว้นะฮะซื้อมาจอดไว้นะครับขับให้มันเลื่อมๆนะฮะ แล้วก็ยืนยิ้มนะฮะ <laughs> อันนี้ก็คือความฝันอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะทำนะฮะ Ninja 300 นะครับ ก็พัฒนามาจาก Ninja 250 นั่นเองนะครับ ซึ่ง Ninja 300 เนี่ย ตอนนี้ก็ตกรุ่นไปแล้วนะครับ ก็มี Ninja 400 ออกมานะครับ ซึ่งข้อดีของการตกรุ่นก็แน่นอนนะครับทำให้ราคามือ 2 มันถูกลงมานะครับ ราคามือ 2 จะอยู่ที่ 70,000 ถึง100,000นะครับนะเกินแสนก็มีนะครับ อาจจะใส่ของแต่งเทพอย่างพวก quick shifter หรือว่าอาจจะเป็นท่อแท้นะครับเบรก Brembo นะครับอะไรพวกนั้นนะฮะก็จะ up ราคาขึ้นมานะฮะก็ว่ากันไปตามสภาพนะครับ แต่โดยปกติแล้วนะครับรถเดิมๆก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้แหละ 70,000 ถึง100,000นะครับผมว่าเป็นราคาที่มันโอเคมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ top speed top speed เนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะครับ ก็วิ่งได้ถึง 180 เลยนะสำหรับ Ninja 300 อ่ะผมลืมบอกถึง top speed ของ R3 นะครับ R3 สามารถวิ่งได้ถึง 190 เลยนะ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ <laughs> โดยส่วนตัวผมเองผมชอบรถในคลาสนี้นะ ผมมองว่ามันไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปอะไรก็สามารถหาได้ตามศูนย์ทั่วไป สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็สามารถออกทริปทางไกลได้ แล้วก็ คือว่ามันเป็นรถที่ยืดหยุ่นในการใช้งานมากนะครับในคลาส300 เนี่ย แต่ถ้าใครอาจจะมองว่าเอ๊ะต้องการความเป็น High Performance มากกว่านี้นะครับ ก็อาจจะขยับขึ้นไปเล่น 4 สูบไปเลยนะครับ ซึ่งแน่นอน 4 สูบมันก็มีพละกำลังที่มากกว่านะฮะ สามารถทำความเร็วได้มากกว่า มี torque ที่มากกว่านะครับยิ่ง torque มากกว่าก็อย่างรถ 700-800 ซีซีก็จะมี torque เยอะอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็น 2 สูบหรือ 3 สูบหรืออะไรก็ โดยส่วนตัวผมนะผมมองว่ารถในคลาส600 ซีซีขึ้นไปเนี่ย คือเกินความจำเป็นแล้ว เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเคยใช้ CB 500 มาก่อนนะครับ คือผม ไม่เคยแตะ top speed เลยนะครับ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ขี่ถึง top speed เลยนะฮะ แต่ว่าผมก็ยังชอบมันเพราะว่ามันสามารถวิ่งความเร็ว0ถึง100 ได้แบบแป๊บเดียวนะฮะ แล้วก็พอจะแซงก็100ถึง120 ก็แป๊บเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าสำหรับผมเองนะ ตั้งแต่ผมใช้รถมาหลาย ๆ คันผมก็ว่าคลาส300 เนี่ยโอเคแล้วนะฮะ มือ 2 ราคา 50,000 ถึง 100,000 เนี่ยเป็นอะไรที่มันไม่เกินฝันมากเกินไปไงโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณหจก.กันเองเจริญยนต์นะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ เป็น ร้านขายมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไป search หาในเพจได้นะครับ เพจนี้ก็จะมีลักษณะของเป็นผู้เฒ่าหัวงอกนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เวฟยกล้อ <laughs> ร้านนี้นะครับเปิดบริการนะครับ ทุกวันนะครับ หยุดวันอาทิตย์นะครับ เปิดทำการตั้งแต่เวลา2โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมสามารถโทรไปถามหรือว่าสามารถไลน์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ไลน์ไว้ติดต่อนะครับ ก็รวมถึงเพจนะครับ ที่ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้นะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ